สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อ Bank นะครับ วันนี้จะมาแนะนำโครงการสอวนให้ฟังนั่นเองครับผม เอ๊ะ สอวนคืออะไร สอวนก็คือย่อมาจากมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการของบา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 ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการส่งเสริมวิชาการไปแข่งขันโอลิมปิกระดับโลก โดยมันก็จะมีประโยชน์มากมายเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรผ่านสำหรับเข้ามหาลัยได้เลย แบบเข้ารอบพอร์ต หรือว่าจะเป็นการค้นหาตัวเอง หรือได้เปิดสังคมไปเจอเพื่อนใหม่ๆ บางทีไม่แน่นะครับที่เราเรียนเก่งที่โรงเรียนไปเจอข้างนอกแล้วก็จะแบบโอ้ข้างนอกเป็นแบบนี้หรออะไรอย่างนี้ เราก็จะได้รู้จักเพื่อนๆที่มีความสนใจในรายวิชาที่เราสนใจเหมือนกันนั่นเองครับ โดยเราลองไปดูวิชาที่มีทั้งหมดของสอวนกันเลยครับ โดยคร่าวๆก็จะเป็นอย่างที่เห็นในภาพนั่นเองครับ โดยสอวนก็จะมีระดับขั้นของมันก็จะเป็นดังรูปเลยครับ โดยสอวนเนี่ยก็จะมีรอบแรกเนี่ยก็จะมีอยู่ในช่วงให้สมัครสอบคือช่วงกรกฎาแล้วเราก็จะอ่านหนังสือเตรียมสอบแล้วก็จะสอบในช่วงสิงหา โดยการสอบในรอบแรกเนี่ยผมคิดว่าไม่ยากมากครับถ้าเพื่อนๆทุกคนตั้งใจผมเชื่อว่าติดทุกคนแน่นอน โดยเราก็จะได้ไปทำกิจกรรมเข้าค่ายประมาณเกือบครึ่งเดือนหรือประมาณ20กว่าวันเนี่ยแหละครับเราก็จะได้ลองทำแลบจริงๆได้ลองเรียนเนื้อหาจริงๆหรือบางทีอาจจะไปแตะเนื้อหามหาลัยบ้างเล็กน้อยก็จะทำให้เราได้รู้เนี่ยว่าเราชอบวิชานั้นหรือเปล่า โดยค่ายหนึ่งเนี่ยก็จะมีของผมนะครับก็จะมีประมาณ30คน โดยไอ้30คนเนี่ยแหละก็จะอยู่กันไปอยู่กันเกือบครึ่งเดือนเราก็จะได้เพื่อนใหม่ๆหรือได้มิตรภาพใหม่ๆโดยถ้าสมมติว่าเรารู้ตัวว่าเราชอบวิชานี้เราก็ตั้งใจเรียนในค่ายตั้งใจทำแลบแล้วก็เขาก็จะมีสอบค่ายต่อเพื่อไปค่าย2โดยส่วนใหญ่คนที่รู้สึกชอบในวิชานั้นๆที่ไปแข่งอย่างของผมเนี่ยชอบเคมีใช่ไหมผมก็ตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจทำแลบก็ติดค่าย2ไปได้นั่นเอง โดยใครที่แบบคิดว่าฉันไม่ใช่ทางนี้นะฉันก็แบบมาเข้าค่ายหนึ่งมาดูแล้วมาเปิดโลกก็โอเคก็แยกย้ายกันไปตามทางของตัวเองนั่นเองครับ โดยค่าย2เนี่ยก็จะเริ่มแบบมีความเครียดแหละเพราะว่าเราอ่ะจะต้องแบบไปสอบแข่งขันเพื่อจะคัดเลือกตัวแทนแบบจากค่ายแรกอ่ะ30คน เขาจะมี2ศูนย์ศูนย์ละ30จึ๊กๆแล้วก็คัดมาเหลือแค่30ก็คือเอาครึ่งนึงแต่ค่าย2อ่ะเอาแค่6คน1ใน5โอ้โห ก็คืออันเนี้ยก็จะต้องอ่านหนังสือกันตาแฉะเลยแล้วเนื้อหานี่ก็จะแตะระดับมหาลัยด้วยโอ้โหอ่านหนังสือเหนื่อยมากก็แล้วแต่คนนะครับว่าชอบหรือเปล่ามันก็จะแบ่งออกเป็น2สายฮะคือคนที่ติดค่าย2มาเนี่ยก็จะต้องมีทางเลือกในการตัดสินใจในชีวิตคือ1เข้าค่ายต่อเพื่อเอาโควต้าเข้ามหาลัย2อ่านหนังสือเข้ารอบกับสพทนั่นเองก็แล้วแต่คนว่าจะเลือกอะไรอะไรอย่างนี้ สำหรับคนที่ ติดค่าย2ไปแล้วแล้วสอบผ่านค่าย2ได้เป็นตัวแทนศูนย์เนี่ยเขาก็จะมีมาเข้าค่ายอีกทีนึงมาติวมาหาความรู้แล้วก็ไปสอบระดับชาติ ทีนี้ระดับชาติเนี่ยจากทั่วประเทศเลยเขาก็จะคัดเหลือแค่50คนนั่นเองครับเพื่อไปเข้าค่ายสสวทต่อ แล้วก็สอบไปเรื่อยๆๆๆแล้วก็ไปแข่งโอลิมปิกระดับชาติก็แล้วแต่คนนะครับว่า เราจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ถือว่าทดสอบความสามารถของตัวเองไปด้วย แล้วก็เนื้อหาเนี่ยถ้าเรายังอยู่กับสายนี้อยู่ยังไงเราก็ต้องไปเจอมันในมหาลัย โดยประสบการณ์ค่ายหนึ่งของผมนะครับ ก็คือผมเนี่ยเลือกไปสอวนเคมีไม่ได้เลือกเพราะว่าชอบวิชานะแต่ว่าครูที่สอนใจดีมากใจดีแบบใจดีใจดี แล้วทีเนี้ยเราก็ไปค่ายแล้วก็แบบ คือโรงเรียนผมอ่ะมันจะมีโครงการให้ติวก่อน แต่ทีนี้ก็แบบก็ไปติวตามโรงเรียนอะไรเงี้ย ก็จะได้ไปเจอเพื่อนที่ค่ายนั่นเอง โดยวันแรกเนี่ยก็คือจะไม่มีใครรู้จักกันเลย ยกเว้นว่าแบบโรงเรียนไหนที่มีคนเยอะหน่อยก็อาจจะได้แบบได้มีเพื่อนในโรงเรียน แต่ว่าแบบบางคนก็จะมาคนเดียวอะไรอย่างนี้ วันแรกเนี่ยเขาก็จะทำกิจกรรมแบบ ให้ทุกคนรู้จักกันก็คือละลายพฤติกรรมนั่นเองก็จะมีเกมให้เล่นไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับการเรียนเลยครับ ก็จะแนะนำแบบวนชื่อให้รู้จักกันแนะนำชื่อแนะนำตัวเอง แบบเหมือนค่ายแรกก็วันแรกเนี่ยก็จะเป็นวันที่แบบปฐมนิเทศได้คุยกับเพื่อนรู้จักกับเพื่อนใหม่ก่อน จะได้แบบไปเรียนด้วยกันได้อะไรอย่างนี้ บรรยากาศในค่ายก็คือจะไม่มีการแข่งขันกันเลยครับ เพราะว่าแบบทุกคนก็คือช่วยกันอะแบบมันจะแบ่งเป็น2ศูนย์ไงศูนย์นี้ก็จะแบบเอ้ยช่วยกันติวนะเราจะได้ติดกันเยอะๆแล้วก็ไปเจอกันในค่าย2ต่อก็จะแบบ เป็นเพื่อนช่วยเพื่อนนั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศในค่ายกันเลยครับ
ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว
สวัสดีครับวันนี้ผมบิ๊กวันนี้จะมา
พูดเลย
อืม
cast เกม
มา cast
อยากให้พูด
ชื่อว่า
เกม
เราหล่อสุดแล้วตรงเนี้ย
Minecraft
ไมครับ
หล่อกว่าคนนี้เลยแหละ
ผมไม่อยากให้พูดเยอะ